เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าสายแลนที่เราใช้กันทั่วไปมีวิธีการประกอบเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการประกอบสายแลนให้ดูกันนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำการเข้าหัวสายแลนหรือการประกอบสายแลนนะครับ ชิ้นแรกนะครับคือ หัวแลนนะครับ หรือว่า RJ45 นะครับ ชิ้นต่อไปก็คือสายแลนนะครับ สายแลนที่เราใช้วันนี้จะเป็นสายแลน ชนิด Cat 6 นะครับ ซึ่งจะมีราคาสูงกว่าตัว Cat 5 ประมาณ 1-2 เท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีความแข็งมากกว่าตัว Cat 5 นะครับ ตัวไปเป็น ยางรองหัวสายแลนนะครับ ก็หน้าที่ของมันคือป้องกันการหักหรือชำรุดของหัวแลนนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นคีมเข้าหัวนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับคืออุปกรณ์ เทสสัญญาณ สายแลนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำสายแลนมา ใส่กับ ยางรองก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปอกสายแลนนะครับ ข้อควรระวังคือเราไม่ควร ลงน้ำหนักมากเกินไปนะครับ จะทำให้สายด้านในขาดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาจัดเรียงสายนะครับ ตัดสายสีขาวที่อยู่ตรงกลางออกนะครับ หลังจากที่เราทำการปอกสายแล้วครับ สายที่ได้หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการเรียงลำดับสีของสายนะครับ เพื่อเป็นการ จะให้สายแลนใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เส้นสีแรกนะครับ เป็นเส้นสีขาวส้มนะครับ เส้นที่2เป็นเส้นสีส้มนะครับ เส้นที่3เป็นเส้นสีขาวเขียวนะครับ เส้นที่4จะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นที่5เป็นเส้นสีขาวน้ำเงินนะครับ เส้นที่6จะเป็นเส้นสีเขียวครับ เส้นที่7เป็นเส้นสีขาวน้ำตาลนะครับ และเส้นสุดท้ายเป็นเส้นสีน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นเราก็เรียงแล้วก็ดัด เส้นให้เท่ากันนะครับ เมื่อทำการดัดเราจะสายให้ตรงแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการตัดนะครับ ตัดสายให้ประมาณนี้นะครับ และทำการเข้าหัวแลนนะครับ จากด้านนี้นะครับ สายทุกเส้นต้องชนขั้วพินทั้ง8เส้นนะครับ ดันให้แน่นๆ เมื่อคิดว่าแน่นแล้วให้ทำการล็อกหัวสายนะครับ เมื่อทำการล็อกหัวสายเสร็จแล้ว เราก็อย่าลืม นำยางที่เราใส่ไปตอนแรก มาใส่เพื่อป้องกันการหักงอของสายนะครับ เมื่อเราประกอบหัวแลนได้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วต่อไปเราจะเป็นการขั้นตอนเทสสัญญาณนะครับ เสียบ หัวแลนเข้าทั้งสองข้างของตัวอุปกรณ์เทสสัญญาณนะครับ จากนั้นกดปุ่ม on นะครับ จะเห็นว่าไฟ ทั้งสองข้างจะติดทั้งหมดนะครับ แปลว่าสายแลนเส้นนี้สามารถใช้กับคอมได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการเทสสายที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เราทำการเช็คหรือเทสเหมือนกันนะครับ ด้วยการเสียบเข้าไปทั้งสองข้าง แล้วก็กดปุ่มนะครับ เปิด จะเห็นได้ว่าไฟ ทั้งสองฝั่งจะไม่มีติดสักดวงนะครับ หรือไม่กระพริบ หรือสายที่ต่อแล้วขั้วพินถึงแค่บางเส้นมันก็จะติดแค่บางดวงนะครับ แบบนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับวิธีการเข้าหัวสายแลนนะครับ ไม่เลยใช่ไหมครับว่าการเข้าหัวสายแลนไม่ได้ยากอย่างที่เพื่อนๆคิด ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆและเพื่อนๆสามารถ ทำการเข้าหัวสายแลนได้ด้วยตนเองนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนขอบคุณครับ